พังเลย พลังเหงือกไร้เทียมทาน นานาด นานาด หนูใช้เหงือกฉีกขาดเลย หืม ทำนี้ได้ไง อืม เกินไปแล้วนะ อืม ทำแบบนี้มันเกินไป อืม นานาด นานาด อืม รุนแรง อืม ไม่นะ อืม พลังเงือก อืม อืม ไหนผมโมโหนะ นี่ไปใช้เหงือกของผม งับทุกอย่าง มาม่าคงรู้ว่าผมหมายถึงอะไร <laughs> วิ่งฝ่ายแล้วแป๊บๆนานาด นานาด นานาด บายบาย